สุกหรือยัง ถ้า เราจิ้มลงไป แล้วบีทรูทเนี่ยมันหลุดออกจากส้อมเนี่ย แสดงว่าใช้ได้จ้ะ นี่เนาะ ใช้ได้จ้ะ ถ้ามัน ยังไม่ออกจากส้อม แสดงว่ายังไม่สุกจ้ะ เนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาถอนหัวบีทรูทจ้ะ หัวไม่ใหญ่เพราะฉันปลูกติดกันเนาะจ้ะเนาะ ติดกันว่ะ ถอนจะไปต้มให้เพื่อนจ้ะ ต้องเลือกหัวเท่าๆกันจะได้ต้ม แบบสุกพร้อมกันเนาะ เอาไปต้มทำสลัด เอาไป ทำไอ้ น้ำปั่นก็ได้จ้ะเนี่ย เนาะ หรือจะกินอย่างนี้เลยก็ได้จ้ะ ต้มแล้วก็กินเลยก็ได้เนาะ มันดีสำหรับเลือดจ้ะ บำรุงเลือดเนาะ บ้านฉันชอบกินก่อนไปบริจาคเลือดกัน <laughs> กินก่อน ไปบริจาคเลือด เดี๋ยว ถอนให้ดูเฉยๆจ้ะ ต้มก็ ต้มให้ดูแล้วเนาะ ต้มให้ดูแล้ว <laughs> นะ ติดกันโพด ฉัน ปลูกติดกันที่นี่ใบมันก็นั่นกันเนาะ มองไม่เห็นหัวมัน <laughs> ปกติหัวมันจะอยู่บนดินเนาะ พอแล้วจ้ะ แล้ว นี่ ได้หลายอยู่ ได้หลาย ผมต้มให้เพื่อนจ้ะ บีทรูทถอนมาแล้วก็มาต้มจ้ะนี่ เดี๋ยววิธีต้มเราใช้ ส้อมจ้ะจิ้มดูว่า สุกหรือยัง ถ้า เราจิ้มลงไป แล้วบีทรูทเนี่ยมันหลุดออกจากส้อมเนี่ยแสดงว่าใช้ได้จ้ะนี่เนาะ ใช้ได้จ้ะ ถ้ามัน ยังไม่ออกจากส้อมแสดงว่ายังไม่สุกจ้ะ นะ สุกแล้วนี่ พอเราถอนมาเราก็ ตัดใบออกจ้ะ เนี่ยตัดขนาดนี้จ้ะ ตัดใบออกขนาดนี้เนาะจ้ะเนาะ ก้านใบเสร็จแล้วเราก็เอามาล้างจ้ะล้างสักสองน้ำ หรือไม่ก็ล้าง ให้สะอาดนั่นเลยจ้ะ เนาะ เสร็จแล้วเราก็เอามาต้มจ้ะ เราก็บอกเวลาไม่ได้เนาะว่า จะใช้เวลาเท่าไหร่เพราะว่า หัวบีทรูทจะไม่เท่ากันจ้ะบางที่เรา มีหัวใหญ่เนาะบางทีหัวน้อยเราไปซื้อมาหัวน้อยเราก็ ต้มแบบใช้เวลาไม่นานเนาะซื้อหัวใหญ่เราก็ต้มนานหน่อย แต่นี่เราเก็บมาจากสวนจ้ะเนาะ <laughs> เราก็เลือกได้จ้ะว่าเราจะเอาหัวขนาดไหนจ้ะ โอเคสุกแล้ว เดี๋ยวก็ไปรินเอาน้ำออกแล้วก็ พักไว้ให้เย็นจ้ะ พักไว้ให้เย็นแล้วก็มาปอกปอกแล้วก็เอาไปทำสลัดจ้ะ ถ้ามันเยอะมาก เนาะถ้าเรามีมากในสวนน่ะเราก็เอามาปอกแล้วเราก็หั่นใส่ ชั้นแข็งไว้กินหน้าหนาวเนาะจ้ะเนาะจ้ะ ลองทำดูจ้ะง่ายๆจ้ะ เนาะลูกสดเราก็เอามาทำน้ำปั่นได้จ้ะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็ตามสบายเนาะจ้ะเนาะใบก็ทำสลัดได้จ้ะ จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะมาชมคลิปเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้าชอบก็กดชอบแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ